อำนาจเอินหมดเอินก็จางจน อำนาจคนตายไป ก็จางหาย ส่วนอำนาจบารมีก็มิคลาย ย่อมจะตายตามไปกับตัวคน อย่าไปหลงอำนาจวาสนา ถ้าได้มารีบรองรับ พี่น้องเออ เหมือนกับคน ถ้าจากไปอย่าเที่ยวได้ไปคิดกังวล มันเป็นผลนอกกายที่ได้มา ยามเจ็บไข้ได้ป่วยใครช่วยได้สักกี่นายสักกี่คน ที่บนนะ มีแต่สุดที่รักภรรยาคอยป้อนยาเฝ้ากาย รอดตายไป ยามที่มีชีวิตอยู่ไม่รู้ค่า มาพรรณนาตอนตายจะได้ไหน นำความดีที่สร้างมาแสนยาวไกลมาอาลัยอาวรณ์ก่อนขึ้นเมรุ